อย่าลืมกดติดตามช่อง JF Wheel Works ของเราด้วยนะครับ ช่องนี้นำเสนอรีวิวรถยนต์สุดฮอตจากทั่วทุกมุมโลก โดยเน้นดีไซน์เทคโนโลยีและประสบการณ์การขับขี่ที่แท้จริง ให้ข้อมูลอย่างละเอียดสำหรับคนรักรถทุกคน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Mercedes-Benz C-Class Saloon รถยนต์ซีดานหรูที่ได้รับการพัฒนาให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีภายใน C-Class รุ่นใหม่นี้ผสานความหรูหราระดับพรีเมียมเข้ากับนวัตกรรมล่าสุด ทำให้กลายเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในกลุ่มรถระดับเดียวกัน ภายนอกของ c-class Saloon มาในรูปแบบที่โฉบเฉี่ยวไฟหน้าแบบเลดพร้อมกระจังหน้าใหม่ที่ดูทันสมัยและปราดเปรียว เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูพลิ้วไหว เสริมบุคลิกแบบสปอร์ตในทุกมุมมอง ด้านล้อแม็กมีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ 17-19 นิ้วเพิ่มลุคที่แตกต่างตามสไตล์ของผู้ขับ ภายในห้องโดยสารคือไฮไลท์สำคัญคอนโซลกลางขนาดใหญ่พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสแนวตั้งที่ทำงานร่วมกับระบบ MBUX อัจฉริยะระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Burmester ที่มอบประสบการณ์เสียงคมชัดรอบทิศทาง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบความร้อนและระบบระบายอากาศ ช่วยเพิ่มความสบายตลอดการเดินทาง ในด้านขุมพลัง Mercedes-Benz C-Class Saloon ใช้เครื่องยนต์แบบ 4 สูบเทอร์โบชาร์จความจุ 1.5 หรือ 2.0 ลิตร มีทั้งระบบ Mild Hybrid และ Plug-in Hybrid ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ 9 GTRONIC ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ช่วยเพิ่มความสนุกในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าโดดเด่น มีทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ทั้งหมดนี้ทำให้ C-Class เป็นรถที่ไม่ใช่แค่หรูหราแต่ยังชาญฉลาดและปลอดภัย C-Class Saloon เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาความหรูหราแบบทันสมัย ภายใต้แบรนด์ที่มีประวัติความน่าเชื่อถือยาวนาน และยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เต็มไปด้วยความพิเศษ เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์และการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว อย่าลืมกด Subscribe และติดตามช่อง JF Wheel Works เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั้งในไทยและต่างประเทศขอบคุณครับที่รับชม